กราบทักทายสบายดีพ่อพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบกับนัทลาวล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ วัตถุดิบของนัทก็เป็นน่องงัวเด้อมื้อนี้ อ่อน บักไข่สามัน บักใหญ่ๆ ได้มาโลหนึ่งจากตลาดไทเนาะพี่น้องเนาะ ต้มเนาะ ต้มว่าจะต้มสั่วเนาะพี่น้องเอ้ย นั่น ต้มสุกแล้วเด้ เอามาพักให้เย็นบานเพอเวอร์อยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นบักไข่สา แต่แซ่บบ่พี่น้อง นี่ เอามาซอย เฮ็ดให้เป็นพอดีคำเด้อ คำใหญ่ก็ซอยตอนใหญ่ ซอยไปนำ ซิมไปนำ ไปซั่นละ มันหอมเลย เฮ็ดจั่งใดเนาะ อ่ะ มาสั่วกันเลย พริกลงไปเนาะครับเนาะ ใส่พริกออกจากเผ็ดๆ แหน่จักหน้อย นัทเป็นคนมักกินรสจัดนะครับผม ปลาร้า ข้าวคั่ว ผงชูรส นำลงไป น้ำปลาซิดใส่จักหน้อยเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็ขาดบ่ได้ก็นี่เลย ผักแพว ต้นหอมผักชี หอมห่วยๆ ล่ะพี่น้อง เข้ากันดีปานหยังเลยพี่น้องเอ้ย พู้นหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ครับผม มา ลงมือตักใส่ถ้วย เพื่อที่จะไปฉันเนาะพี่น้องเอ้ย พู้น โอ้ย น้ำลายสอ พากไปแล้วก็ได้ เบิ่งหน้าตาพี่น้อง สั่วน้องงัวสไตล์นัทลาวล้านเปอร์เซ็นต์ มา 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 อดบ่ไหวแล้ว everybody ยอก